เรียนภาษาจีนทีละ step นะคะ step ละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อคอร์สนะคะ คอร์สนี้ก็คืออยู่ที่อย่างศัพท์จีนเนี่ยศัพท์จีนนี่จะไม่ได้ สองพันห้าร้อย นะคะศัพท์จีนนี่ หมื่นห้าพัน สนทนา สองพันห้าร้อย บาท เล่นเส้น สาม คอร์ส เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ประวัติศาสตร์จีนสะกดพินอิน ประโยคพินอิน อ่านคำศัพท์ อ่านคำจีนบทความประโยค YouTube กับภาษาจีน การแปลภาษาจีน การเขียนจู้อินในคำนะคะ แล้วก็สะกดจู้อิน การสนธิเสียง ซูฟา Google Translate Application การใช้พจนานุกรม บทเรียน การใช้พจนานุกรม การใช้แอปกับจู้อิน แล้วก็การพิมพ์อักษรจีน แล้วก็จีนตัวเต็มตัวย่อนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ในของคัดจีนเครือปุ้ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เป็นคอร์สสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีในส่วนของออนไลน์ private coaching ก็สามารถเข้าไปดูได้อ่าอย่าง Google Translate Application เราก็ไปดูวิธีการใช้งานนะคะ เรามี Google แล้วก็ก็มีในการทำภาษาจีนอย่างตัว เราให้ข้างบน มันจะมีใช้แบบ Chrome กับแบบแอปพลิเคชัน อันนี้แบบแอปพลิเคชันนะคะ จีนตัวย่อจีนตัวเต็ม แล้วการพิมพ์ภาษาจีนก็อยู่ในบทการพิมพ์ภาษาจีนนะคะ นี่เราจะพิมพ์จีนตัวย่อก่อนคำว่า谢谢อ่า谢谢เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของมันแปลว่าขอบคุณอ่าจีนตัวเต็มเขียนแบบไหนนะคะ เรามาดูกัน traditional เขียนแบบนี้นะคะ จะมีตัวเอียนจิผังนะคะ ตัวที่เป็นตัวอักษรคำพูดนั่นนะคะเอียนจื้อผังข้างหน้าจะแปลกไปนะคะอ่าเราก็จะมาดูวิธีการใช้งานอย่างอื่น อย่างจะมีคำพิมพ์คำว่าเช่เช่ใช่ไหม จะมีคำอื่นที่แบบเช่เช่แล้วเราแปลไทย จะมีเช่เช่อะไรอีกเช่เช่หนี也一样นะคะขอบคุณที่เหมือนกัน ขอบคุณเหมือนกันสำหรับคุณนะ谢谢 in ขอบคุณนะ谢谢你今天有什么นะ <coughs> นี้คุณมีแผนอย่างไรนะคะ谢谢你今天有什么计划吗นะนี่คุณมีแผนอย่างไรนี่ก็จะอยู่ในบทเรียนเหล่านี้ทั้งหมดนะคะทัก แอท สี่ ห้า หก เอ็ม บี เอช ยู คัดจีน